กินให้อร่อยอร่อยเขาบอกว่าหิวตามแม่
เขาสิว่าสกปรก
เขาไม่ว่าหรอก
ว่าโพด
สกปรกยังไงเรากินไหม
กินด้วยความสกปรกอ่ะ เก่งแม่บ่อิ่มเลย
ไม่อิ่มก็เพิ่มดี
แม่สิกินข้าว
กินข้าวแบบไหนใส่น้ำยาเหรอ
อืม
อะไร กินข้าวใส่น้ำยาเหรอ
เก่งมันแซ่บอีหลีเนี่ย แม่กินน้ำยากะทิมันแซ่บ
อืม ไหนแบบไหน แม่บอกว่ากินข้าวกับน้ำยากะทิ
เธอกินบ่เก่ง แม่สิไปกินเบิ่งเด้อมันแซ่บ
อารมณ์เหมือนกินกับเหมือนแกงเขียวหวานแกงอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม มันแกงกะทิเฮานี่แหละ
ดูนะ
แกงเผ็ดเรานี่แหละ
อืมโอ้ยมีลูกชิ้นปลาด้วย เออถ้าแม่กินอร่อยจะกิน
กินก็ไปซีมึงเด้อ
ก็เหมือนเป็นแกงแกงหนึ่งอะเนาะ
เออมันรสน่ะ ผู้ใดบ่เลิกก็สร้างสิ มันรสน่ะ สำหรับฉันมันรสน่ะ แล้วแม่จะไปกินให้มึง
เออ
เพราะแม่หิวตลอดชีวิตแม่น่ะ
หิวตลอดชีวิตพะนะ อ่ะแม่เมื่อกี้กินขนมจีนหมดไปแล้วนะถ้วยหนึ่ง แล้วกินข้าวต่อนะครับเพิ่มพลังงาน
เพราะว่า เขามีโอกาสกินเขาก็กิน
อืม
มากินเก่งเก่งกินปะเนี่ย
ให้ดูแม่ก่อน
น้ำยากะทิมันรสมันแซ่บ
ถ้าแม่กินอร่อยจะกิน
มันแซ่บเบิดนั่นแหละ กินบ่แซ่บกินเฮ็ดหยัง ยังว่ามันแซ่บเนาะ สักพักลูกตอนตอนลูกค้าว่างเขาก็ต้องกินเก่ง
อืม
มันแซ่บนะ
น้ำยากะทิแม่บอก อือหือ
อืม ขอน้ำก่อน
อือหือเป็นไง หวานไหม นี่นะครับน้ำยากะทิสามารถกินกับขนมจีนก็ได้สามารถกินกับข้าวสวยก็ได้นะครับ
พ่อแม่เฮ็ดอันเป็นอันแกง
อื้อหือ เออหิวตามเลย
มื้อนี้ มื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นผู้ดี
เออเป็นผู้ดี
ผู้ดีกับกลางเก่งไปเฮ็ดรีคลิปเขาสิว่าแม่สกปรกอีกแล้ว
<laughs>
เก่ง อีอีมันว่าเนี่ยเขากินเบิ่งโปรไฟล์มัน มีคนติดตามแค่คนเดียว
เออ
มันตั้งมันสร้างเพจมันสร้าง มันสร้างเพจปลอมขึ้นมามันมาด่าเรา
เฟซ อืม
เพราะ คนที่ไม่ชอบเราไง แม่ก็บ่ยอมเด้อ มีคนติดตามแค่คนเดียว <laughs> แต่ละตนซาดแต่ละตนเนาะ มัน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 สั่งมันสั่งเฟซขึ้นมาเพื่อจะด่าเราไง
อืมอืม
มันหัวแม่สิตอบมันคือมันบล็อกแม่ไง แม่ แม่คอมเมนต์มันบ่เห็นแล้วก็คอมเมนต์มันบ่เห็น หาจะได้ก็บ่เห็นเพราะว่ามันมันบล็อกแม่เพราะว่ามันรู้ว่าแม่ต้องด่ามันแน่นอน
แล้วมัน <laughs> เออ กินข้าวแซ่บเออ
ถ้ารู้แล้วก็ขอให้รู้นะคะ
เออ
มันรู้มันมันมันหู
เดี๋ยวมันก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาหรอก
เออมันสั่งตัวไหมมันมันหูว่ามันหูว่า ถ้ามันว่าอย่างนี้แล้วแม่จะด่ามันไง มันก็เลยบล็อกแม่คนเดียว
เออ
แต่มันไม่ได้บล็อกเพจเราไง มันสิเข้ามา มันสิเข้ามาแทรกในเพจเฮา
อืม
พอได้แง่พอได้แทงพอได้อีหยังจังซี่แหม แต่มันบล็อกแม่คนเดียวเพราะว่าแม่ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ
อืม
แม่ต้องด่ามันกลับอยู่แล้วแหละ มันก็เลยบล็อกแม่ผู้เดียว แม่จิ้มหาบ่เห็นเด้แต่ว่า แม่มีสายนะ
<laughs>
แม่มีสายลับนะ
เออสายลับ ไม่ได้วันนี้เราเป็นคุณหญิง
ไม่เชื่อกันหรอก คุณหญิงเห็นด่าจริง
เออ
คุณหญิงเป็นผู้นำเราต้องด่าได้
เออคุณหญิงเป็นผู้นำนะเป็น
อืม ถ้าคุณหญิงเนี่ยเป็นผู้นำต้องชี้นู่นชี้นี่ให้ได้
ใช่คุณหญิงองซานซูจีเอออันนี้องซานซูจี
เราต้องเข้มแข็งเข้มแข็งต้อง
นี่ชี้นะ
คุณหญิงต้องแบบนี้
นี่
เพราะว่าคุณหญิงต้องเหนือต้องเหนือกว่ากว่าทุกคน คุณหญิงก็ต้องมีลูกน้องใช่ไหม
อยากได้ใครชี้เลยใช่ไหม เออมาปฏิบัติฉันสิ นี่ คุณหญิงนะครับ
แซ่บ
เออแซ่บเดี๋ยวจะกินเหมือนกันเห็นกินแล้วหิว แต่จะกินใส่ขนมจีน
แซ่บ
แซ่บนะครับ มีลูกชิ้นปลาด้วย
ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาแซ่บแซ่บจริงแม่มา
น้ำยากะทิ น้ำยากะทิทำวันนี้ไหมนี่หรือว่าทำวันไหน
เขาก็ให้คือมือเหรอจริง
<laughs> เฮ้ยถุงมือ สามารถมาซื้อคุณแม่ได้นะครับสั่งกลับบ้านก็ได้นะ อย่าทำทุกเช้านะครับ ทำทุกเช้า วันต่อวันเนาะคุณแม่เนาะ
เลิศ
แล้ว โอ้ขนาดกินขนมจีนแล้วนะนี่
ถ้ามีเวลาเขาก็ต้องกิน แล้วลูกค้ามาเราไม่ได้กินนะ
อืม
ขนาดแม่สิอ้วนอยู่แม่กินข้าวแซ่บแม่เห็นบ่ได้กินมันน้ำลายออกเลยเด้อ
ชุด เออ ชุดนี่มันสวยจังเลยดูสิ มันเป็นยังไง มันเด้งดึงไหม
บอก ชุดคุณนายเนาะ
มีมงมีมุกเนาะโอ้ยชุดสวยต่างหงต่างหูทุกคน โอ้ย คุณหญิงหอยนะครับอืม